หลังรักหลังเรื่องเขาแล้วนี่นะ ไอ้ท้าเขาไหลกันหรอก
วันนี้ทีมงานเราก็
เรื่องนี้ไม่ขึ้นนะ
ได้เดินทางผ่านมารอนแรมได้ครึ่งทาง
มาหาครับมาหาวันนี้
มา หามีอยู่สองหน่วยของไข่กำลังทำอะไรไม่รู้นะ
มา
กล้าตาย
เกตแล้วผมครับพี่น้อง
มาเจอแล้วครับ
ไปถึงแล้ว อันนี้ถึงอุดรหนองคายไปแล้วครับ
ตอนนี้กำลังซอยแร่
อันนี้พ่อครัวประจำ
พ่อครัวประจำซอย
ประจำซอยครับ
มองกล้องนิดนึงครับมองกล้องนิดนึงครับอันแน่ เยี่ยม
ไปแล้วนี่
เนี่ยนี่เขาเรียกว่าซอยแร่ซอยแร่ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ปลาทะเลครับ
โอ้ ท่านจะได้ตกทะเลตอนนี้แหละ
ปลาทะเลครับปลาทะเล
โอ
ไม่ใช่ปลาน้ำจืดแน่นอนผมนี่เอาได้เรื่อยเลย
้ โอ้ฟันธงจริงๆเลยเหรอท่าน
พวกนี้เอาเรื่อย
โอ้ ย
มาไงมาได้
มี
บอกอยู่ว่าเช้าเนี่ยฟุกกับโดน
พอดีเลยไปเกาะขามก็มีไปรับพม่ามาหนึ่งท่านนะครับพม่าหลงทางครับ
ไม่ได้ฟุกไหวตัวทันนะฟุกเช้า
พม่าครับขอเสียงหน่อยครับ
นี่
เฮ้ย